สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเก้าอี้จากยี่ห้อ Blackdeer นะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Folding Chair นะครับ เป็นเก้าอี้ ขนาดแนวแคมปิ้งนะครับ ขนาด ไซส์ค่อนข้างที่จะเตี้ยนิดหนึ่งนะครับ แต่นั่งค่อนข้างที่จะสบายมาก เดี๋ยวเรามาดูdetail กันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ตัวของยี่ห้อ Blackdeer ตัวนี้นะครับทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับเขาคิดค้นมาได้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ตัวนี้ผนังนี้ค่อนข้างที่จะเป็นผ้าเต็มนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นผ้าตาข่ายเพื่อระบายความร้อน นะครับเพื่อระบายความร้อน จุด4มุมนะครับ มีการเสริมกันกระแทกไว้ให้นะครับ เวลาเราเนื้อตัวเราไปสัมผัสเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกว่ามันแข็งนะครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สามารถใส่เป็นพวกหนังสือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ด้านหลังได้ เวลาที่เราต้องการนั่งแล้วก็เก็บอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างทำมาจากเหล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย ค่อนข้างที่จะหนานะครับทำสีมาเรียบร้อยไม่ทำให้เป็นสนิมได้โดยง่ายนะครับน้ำหนักของเขาอยู่ราวๆประมาณ 2.5 2.6 กิโลนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะถือว่าค่อนข้างที่จะเบานะครับ พื้นที่ในการนั่งค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ตัวผมเนี่ย จะอยู่ลักษณะ หนักอยู่ประมาณ 73 โลนะครับ ก็สูง 173 ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นิดนึงนะครับ นั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ตัวของเขาเนี่ยก็มีด้วยกันนะครับ ที่วันนี้ผมหยิบมาก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นสีเทานะครับ เทามันจะเป็นออกเทาอมดำนะครับ ก็คุมโทนได้ค่อนข้างที่จะดี ในตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะมี ถุงเก็บมาให้ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ ถุงเก็บผมว่าของเขาทำออกมาดีมากหนานะครับ หนาด้านล่างด้านบนก็จะมีตัวรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บให้ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการนั่งว่าทำไมเก้าอี้ตัวนี้ถึงนั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ผมขออนุญาตเก็บ ให้ดูหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวสีเขียวแล้วกันนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บได้ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ เวลาเราจะพกผ้านะครับ เดินทางก็สะดวกสบายนะครับ มีถุงหูหิ้วให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับการนั่งนะครับ ว่าตัวนี้ทำไมถึงนั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ในการนั่งนะครับ มันค่อนข้างที่จะห่อตัวนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะหมดเลยนะครับ เราจะนั่งยืดขาลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ด้านหลังมันยกขึ้นมาถึงด้านตรงใกล้ๆบ่าเลยนะครับ เรานั่งเอนอ่านหนังสือค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ลองดูนะครับเก้าอี้ของ Blackdeer รุ่น Folding Chair ตัวนี้นะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM TACTICAL and Outdoor ได้ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ ส่วนรายละเอียดในการสั่งมีด้านใต้วิดีโอนี้นะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ